สวัสดีแฟนเพจ The States Times ทุกท่านนะครับ ผมอยู่ที่ทำการของพรรคพลังประชารัฐที่จังหวัดลพบุรีครับ จะมีการขึ้นปราศรัยของนายชัยวุฒิรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจเพื่อสังคมครับ และจะมีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสของจังหวัดลพบุรีทั้ง สี่ เขตครับ
พรรคพลังประชารัฐก่อตั้งมาไม่นาน เราตั้งมาเมื่อ สามสี่ ปีก่อนเนี่ยเพื่อเป็นแกนนำนะในการทำงาน ให้รัฐบาลซึ่งปัจจุบันก็คือพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ แล้วก็มีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นหัวหน้าพรรคนะครับ ท่านประวิตรก็มีความมุ่งมั่นนะครับที่จะขับเคลื่อนงานการเมืองต่อไปนะครับเพื่อดูแลพี่น้องประชาชน เราทำงานมาหนักมากนะครับปัญหามันเยอะจริงๆครับบ้านเมืองของเราแต่ด้วยความเข้าใจความเอาใจใส่ของท่านหัวหน้าพรรคนะครับ ท่านดูแลทุกคนอย่างดีนะครับทั้งสสทั้งสมาชิกพรรค พี่น้องประชาชนมีปัญหาเดือดร้อนอะไรมาปรึกษาท่านท่านช่วยทุกคนนะครับ เพราะท่านอยากให้ทุกคนอยู่ดีกินดีแก้ปัญหาพี่น้องประชาชน โครงการต่างๆที่รัฐบาลทำนะครับประสบความสำเร็จทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องโควิดนะ โหตอนโควิดออกใหม่ๆนะพวกเราก็เหนื่อยนะครับ ผมยังไม่คิดว่าเราจะสามารถเปิดประเทศได้เลยนะฮะ คิดว่าต้องอยู่ในบ้านกันไม่รู้กี่ปีอ่ะออกทำงานไม่ได้ค้าขายไม่ได้นะครับ แต่รัฐบาลลุงตู่นะ แก้ปัญหานะครับ ออกมาตรการต่างๆจัดหาวัคซีนมาช่วยพี่น้องประชาชนมาฉีดให้ทุกคนเราสามารถก้าวข้ามโควิดมาได้เป็นประเทศแรกๆของโลกครับเราเปิดประเทศได้แล้วนะครับวันนี้เศรษฐกิจกำลังจะเดินไปข้างหน้าสร้างความมั่นคงให้กับ พี่น้องประชาชนให้จังหวัดลพบุรีของเราเนี่ย มันต้องพรรคอะไรครับ ต้องพรรคพลังประชารัฐเท่านั้นครับ พรรคที่พร้อมจะดูแลแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชน พรรคการเมืองต้องเป็นพรรคที่เข้าใจเห็นใจพี่น้องประชาชนพร้อมจะมาช่วยเหลือพวกเราทุกคนนะครับดูแลผู้สมัครสสดูแลสสดูแลสมาชิกพรรค ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ในทุกๆเรื่องนะครับและสุดท้ายต้องดูผู้แทน ต้องดูตัวแทนของพรรคครับ ที่มีความพร้อมที่จะทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน ซึ่งผมขอให้ความมั่นใจกับพี่น้องชาวลพบุรีทุกคนนะครับผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐทุกคนที่ยืนบนเวทีแห่งนี้นะครับ มีคุณภาพดีที่สุดและพร้อมที่จะทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนครับ ฝากพวกเราทุกคนด้วยครับ แต่ทั้งสี่คนจะชนะการเลือกตั้งไม่ได้เลยนะครับถ้าพวกเราไม่ช่วยกันนะครับ วันนี้เราก็ต้องช่วยกันเป็นปากเป็นเสียง เข้ามาดูแลแก้ไขนะครับก็มาบอกผ่าน ทั้งสี่ท่านผู้สมัครของเรานะครับแล้วมาช่วยกันคิดนโยบายมาช่วยกันแก้ปัญหาพัฒนา จังหวัดลพบุรีของเราครับ ให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปครับก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
หลังจากที่ได้กล่าวปราศัยกับพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีแล้วนะครับนายชัยวุฒิยังกล่าวไว้อีกด้วยว่ามีความมั่นใจว่าผู้ที่สมัครสสของพรรคพลังประชารัฐนั้นจะได้รับเลือกตั้งเข้ามาในสภาครบทุกคนและทุกเขตครับเพราะผลงานการทำงานที่ผ่านมาของพรรคพลังประชารัฐนั้นเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาประชาชนทั้งการแก้ไขปัญหาต่างๆและการดำเนินขับเคลื่อนนโยบายต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนกินดีอยู่ดีครับและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของข่าวติดตามทุกข่าวสารได้ที่เพจ The States Times ครับเอกวงอาลีรายงานครับ